3 ก็คือเขาเรียกว่า glycosylation มันก็คือกระบวนการที่คาร์โบไฮเดรตไปจับกับพวกโปรตีน มันไปจับกับพวกไขมัน หรือไปจับกับพวกออร์แกนิกโมเลกุลต่างๆ เน้นว่าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเลยนะพวกเรา ไปจับไม่ว่าจะจับกับโปรตีนหรือจับกับไขมัน ไขมันก็คือเช่น พวกเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆ ของร่างกายอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะความเสื่อมของร่างกาย แล้วก็เกิดสุดท้ายก็คือเกิดเป็น chronic disease ต่างๆขึ้นมา การที่เรากินพวกน้ำตาลเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันก่อให้เกิดทั้ง 3 ปฏิกิริยาเคมีนะ ทั้งในเรื่องของ biochem อย่าง glycosylation ทั้งในเรื่องของ chemical reaction ก็อย่างเช่นในกลุ่มของ oxidation อันที่พูดก่อนหน้านี้ แล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกาย ถ้ากินน้ำหวานน้ำตาลเนาะ มันก็ตีชิ่งไป 3 อันเลย อีกอันนึงก็คือ epigenetic expression ก็คือการแสดงออกของยีน มันเป็นอีกอันนึงเลยที่จะบอกว่าต่อให้เราอะร่างกายเราอะมันได้สิ่งแวดล้อมอะไรมาก็ตาม อาหารนะ อากาศ น้ำนะ หรือว่าใดๆก็ตามที่หรือสารเคมีอะไรเงี้ยเข้ามาเนี่ย แล้วยีนของเราอะ มันได้รับ การเปิดปิดสวิตช์ยีนแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า มันเป็นยีนที่ดีแล้วมันได้รับการเปิดสวิตช์ยีน โอเค ร่างกายเราก็แข็งแรงถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยีนที่ แบบ ไม่ดี แต่ดันถูกเปิดสวิตช์ยีนขึ้นมา อ้าว นี่ก็เป็นมะเร็ง ถูกป่ะ แบบนั้นนะคะ epigenetic expression เนี่ย คือการแสดงออกของยีนเนี่ยนะ มันจะมีตัวสมการเคมีหลายอันนะคะ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ตัวไหนบ้าง สวิตช์เปิดปิดยีน ตัวที่ไม่ดี ที่มีผลต่อทำให้ยีนของเราแสดงออกทางด้านไม่ดี เช่นอะไรบ้าง ถ้าเป็นด้านที่ไม่ดีนะ ถ้าเป็นด้านที่ไม่ดี แปลว่าถ้าเราได้รับสิ่งต่อไปนี้นะคะ มันจะมีผลทำให้การแสดงออกของเราของยีนเราอ่ะ มัน unhealthy ก็คือเป็นโรค หนึ่งก็คือเรื่องของ เนื้อแดงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งหลายๆคนเขาก็เลยจะเลี่ยงเนื้อแดง พวกเครื่องดื่มน้ำหวานน้ำตาล อาหารแปรรูป พวกนี้มีผลกับยีนด้วย น้ำหวาน พฤติกรรมของแม่ ขณะตั้งครรภ์มีผลนะคะ ต่อการเปิดปิดสวิตช์ยีนของลูกในท้องนะคะ กินเหล้าตอนท้องอะไรเงี้ย มันก็จะมีผล ต่อการเปิดปิดสวิตช์ยีนของลูกไปด้วย รวมถึงเรื่องของแบบบุหรี่ไม่พลาดนะจ๊ะ มีพฤติกรรมที่แบบนั่งนั่งนอนนอนอ่ะ มีไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่ค่อยขยับตัวนะคะ มันเพิ่มอัตราการเสียชีวิต มันก็ยังมีผลต่อในเรื่องของ epigenetic ด้วยนะ แล้วด้านที่ดีอ่ะ ที่เวลาที่เราทำสิ่งนี้จะทำให้การเปิดปิดสวิตช์ยีนดีมันเกิดขึ้นนะคะ อันแรกก็คือทานกลุ่มอาหาร ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง พวกถั่วนะ ถั่วต่างๆ พวกที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ สาหร่ายได้นะคะ สาหร่ายทะเลนะ ผลไม้นะคะ พวกผักต่างๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์จากนมด้วยนะ พวกนี้ก็จะให้ด้านที่ดีนะคะ ที่มีผลต่อในเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์ยีนที่ดีนะ พฤติกรรมการกินนะ การกินน้อยลงนะ พฤติกรรมการกินน้อยลงของกลุ่มพวกเนื้อแดง การกินเนื้อแดงพวก processed food ของหวาน อีกอันนึงก็คือทานในกลุ่มของ ทานพืชตระกูล พวก antioxidant พวกกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆ โดยเฉพาะเบอร์รี่สีเข้มๆนะคะ พวกนี้มันก็จะมีผลทำให้การแสดงออกของยีนด้านดีมันมีมากขึ้นนะคะ กลุ่ม DASH Diet กับกลุ่มพวกของ Mediterranean Diet เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวที่มันมีผลต่อในเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์ยีนว่าถ้าเกิดว่ายีนเรา เลือกเปิดแต่อันที่มันดีอะนะจากการที่เราไปกระตุ้นมัน อันนี้ก็คือเวลาที่เรากินสิ่งของพวกนี้มันไปกระตุ้นยีนเลยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินในกลุ่มของพืชผักที่ดี มันก็จะไปกระตุ้นยีนดีโดยอัตโนมัติเลย ก็จะทำให้ร่างกายเราแบบมีการแสดงออกที่ป้องกันในเรื่องของมะเร็ง อันที่5ที่มีผลนะต่อในเรื่องของการเป็นโรคเรื้อรังหรือไม่เป็นโรคเรื้อรังนะจากสิ่งแวดล้อมเรื่องของ กัดไมโครไบโอมพวกเรา ก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ เขาพบว่าถ้าเกิดจุลินทรีย์ในลำไส้มันมีสมดุลที่ดีนะคะ มันก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ทำให้การเกิดเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมันน้อยลง สรุปก็คือ หลักๆนะในเรื่องของอาหารเนี่ยมันจะมีผลต่อในเรื่องของ inflammation เรื่องของ oxidation แล้วก็มีเรื่องของ glycosylation ก็จะมาจากอาหารเกือบทั้งหมดเห็นไหม แล้วก็มีในเรื่องของกัดไมโครไบโอมมีในเรื่องของพวก การแสดงออกของยีนที่มีอีกหนึ่งปัจจัยนะ จะเห็นว่า สิ่งที่เราได้รับเข้าไป มันมีผลต่อในเรื่องของกัดไมโครไบโอมด้วย ก็เข้าไปทางอาหารการกินหมดเลยนะคะ การเลือกอาหารมันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะป่วยหรือไม่ป่วย อันนี้สรุปบรรทัดสุดท้ายได้แบบนี้เลย นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกอาหารที่ดีไม่ใช่แค่ไม่ป่วย แต่ว่ามันสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ร่างกายป่วยไปจนถึงเกิดเป็นมะเร็งได้ เพราะว่าอะไรนี่ไงพวกเราอย่าลืมว่าจีนมีผลแค่ 15-20% ที่เหลือส่วนใหญ่ 80% มันมาจากในเรื่องของว่ายีนมันจะแสดงออกหรือเปล่านะคะ มันเป็นเรื่องของ epigenetics นะคะ แล้วก็จะมีผลต่อการทำงานของร่างกายฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราเห็นนะว่าการที่เราป่วยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากอาหารที่เรากิน รวมถึงพฤติกรรมการแสดงออก พฤติกรรมของร่างกายของเรา มันก็มีผลต่อการแสดงออกของยีนด้วยนะ ไอ้นั่งนั่งนอนนอนก็มีผลต่อเรื่องของ epigenetic ด้วยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันถึงจะมาดูว่า หลงโจ้งแล้ว ฉันจะไปทางไหน ร่างกายเอาอยู่ก็ไปทาง homeostasis ถ้าร่างกายไม่อยู่ก็เกิดการอักเสบเรื้อรังไปนานๆ ก็เป็นโรคเรื้อรังไปจนถึงมะเร็งได้ นะนี่คือแบบบทสรุปนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ไปก่อนนะ ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ